พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง คณิตศาสตร์ เล่มสอง
มาดู
รูปหลายเหลี่ยม
กันนะครับ
รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมมีด้านสี่ด้าน รูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมมีด้านห้าด้าน รูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมมีด้านหกด้าน รูปแปดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยมมีด้านแปดด้าน ชื่อและจำนวนด้านของรูปหลายเหลี่ยมต่างๆมีความสอดคล้องกัน เช่น รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้านสามด้าน รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้านสี่ด้านนะครับ